ดังนั้นวันนี้มาดูเรื่องของภูมิแพ้อาหารอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับบางคนอาจจะแพ้เรื่องของสารเคมีในอาหารเนี่ยซึ่งเราอาจจะจะต้องมาเดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง skin test นะฮะเราจะรู้มากขึ้น แพ้สารเคมีที่ใช้ในบ้านนะครับอันนี้เราก็ไม่ควรที่จะไปโดนนะครับถ้าเราไม่ทำงานด้านประเภทนี้นะฮะเช่นเราไม่เป็นนักทาสีช่างทาสีเราไม่ได้เป็นช่างทำผมหรือตัดผมเนี่ยเราคงไม่เป็นเท่าไหร่นะครับยกเว้นคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมแล้วก็ต้องเช็คนะครับผู้ที่แพ้แป้งธัญพืชทั้งหลายคือพวกกลุ่มสาลีหรือวีทเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับทั่วโลกนะครับ ถ้าเกิดนี่บางคนเนี่ยเป็นช่างทำขนมปังเนี่ย ก็ต้องโดนโดนโดนมันอะสูตรสูตรนี่ก็แพ้ได้นะครับ ไม่ใช่กินอย่างเดียวสูดเข้าจมูกนี่ก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับนักเคมีถ้าแพ้สารเคมีก็เป็นนักเคมีไม่ได้ เป็นชาวไร่ชาวสวนถ้าแพ้พวกธัญพืชก็เป็นไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าฉัน ฉันแบบแพ้เราเลือกอาชีพผิดเนี่ยก็แย่นะฮะ แพ้สัตว์เท่าไหร่ทั้งหลายเท่านี้ไม่ควรจะเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็แพ้สารเคมีนะครับไม่ควรทำงานโรงงานต่างๆนะครับ แพ้โลหะไม่ควรทำงานกับพวกรถยนต์นะฮะตู้เย็นเครื่องพิมพ์ทั้งหลายนะครับ บางคนบอกว่าแพ้ยาไม่ควรอยู่เป็นไม่ต้องควรเป็นเภสัชเลยอะ <laughs> ไม่ควรอยู่โรงโรงงานยา
เกี่ยวไหมเนี่ย
โอ้อันนี้นี่คำแนะนำนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางการแพทย์เขาแนะนำมานะครับเราก็จะรับฟังแล้วกันนะครับนี่ข้อมูลทางการแพทย์หมดเลยนะฮะ